สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่าน สวัสดีทุกคนครับผม คลิปนี้มาพ้อกับหนุ่มอ๋องมีเรื่องเล่าอีกแล้วครับพี่น้องนะครับป้าดมือนี้นะครับทุกท่านนะครับ อ่าบอสบิ๊กเดินทางไปเลิงนกทานะครับ แล้วก็เตรียมการแสดงในส่วนของ อ่าวงใหญ่ครับพี่น้องนะครับ โตเกียวมิวสิกนะครับ แต่ว่าล่าสุดประเด็นอยู่หม่องนี้ครับพี่น้องนะครับ ล่าสุดเนี่ยเราโพสต์มาแบบนี้นะครับ บอกว่า ถึงแล้วอำเภอเลิงนกทา จังหวัดยโสธร ขอนอนงีบ ตอนเช้าตรู่มีนัด กรมที่ดินเจ้าค่ะปาดส่วนตอนเย็นก็แสดงเต็มวงที่นี่เช่นกันเจ้าค่ะ ปาดพี่น้องนะครับ ประเด็นก็คือว่ามีนัดอยู่กรมที่ดินนะครับทุกท่านนะครับเอา อันนี้ รายละเอียดเนี่ยเราไม่ได้บอกไว้ครับว่าไปกรมที่ดินเนี่ยทำไมนะครับ หรือว่าขายที่ ได้แล้วหรือเปล่านะครับ หรือว่า ซื้อที่ดินเพิ่มหรือไม่อันนี้ก็บ่แน่ใจครับพี่น้องนะครับ แต่ว่าไปกรมที่ดินนะครับ เอฟ ซี หลายคนหลายท่านก็สงสัยนะครับ บางคนก็บอกว่าสู้ๆเด้อบางคนก็บอกว่าแสดงว่าขายที่ดินได้แล้วนะครับ แต่ว่าล่าสุดพี่หนุ่ม แคบหมูเพิ่นโพสต์มาแบบนี้ครับพี่น้องนะครับ บอกว่าพรุ่งนี้ที่เลิงนกทา เดี๋ยวรู้ว่าจะมีอะไรให้ดู และจะทำแต่เช้ากับบอสไปเซ็นจุดจุดจุดอะไรเนาะเดี๋ยวเห็นจ้า ยิ้มแน่นอนป๊าดพี่น้องนะครับ พี่หนุ่มบอกว่ายิ้มแน่นอนแสดงว่าเป็นข่าวดีครับพี่น้องนะครับ เอฟ ซี ท่านนี้บอกว่าอ้าวเขาซีบอลัดทางบอสคอยตีบัดนี้นะครับ บางคนก็บอกว่าต้องเป็นเรื่องดีแน่ๆ บางท่านก็บอกแบบซี่นะบอกว่า รอยิ้มตามค่ะ นะครับ บางคนก็บอกว่า โอ้ยเฮ็ดแล้วค่อยโพสต์เด้อนะครับ บางคนก็บอกพี่หนุ่มแบบซี่นะครับ อีกคนนึงก็บอกว่ารอฟังค่ะนะครับ บางท่านก็บอกว่าต้องเป็นข่าวดีแน่ๆนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าขอให้เป็นข่าวดีเด้อนะครับ บางท่านก็บอกว่าอยากได้ยินว่า รับลูกมาเลี้ยงเองป๊าดพี่น้องนะครับ อันนี้ก็บ่แน่ใจนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่ารอรอบางคนก็บอกส่งกำลังใจให้เด้อบางท่านก็บอกไปด้วยได้ไหมนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่ารอรอนะครับ บางท่านก็บอกว่าตื่นเต้นจัง บางคนก็บอกว่าขอให้เป็นข่าวดีนะคะ พี่หนุ่มนะครับ อีกคนนึงก็บอกว่าขอคลิปประกอบแน่จ้านะครับ นั่นแหละครับล้อเบิงมือนี่ครับว่าบอสบิ๊กเนี่ยจะไปกรมที่ดินเรื่องอะไรกันแน่นะครับ ต้องล้อรุ่นล้อฟังกันครับนุ่มอ๋องและข่าวสารมาบอกมาเล่าเด้อทุกท่านมีความเห็นแบบใดฝากคอมเมนต์ได้นะครับ กดติดตามช่องไว้เดี๋ยวถ้ามีข่าวสารมาอัปเดตเดี๋ยวมาฝากครับผม ส่วนคลิปนี้ลาไปก่อนคลิปหน้าพ้อกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ